งาม เห็ดเผิ้งหลงยาม โอ้ย อวบๆ งามคักจ้า ได้บักหลายดอกหนึ่งมื้อนี้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับแม่น้องเอมิลี่อีกแล้วจ้า มื้อนี้หลังเลิกงานจ้า มืดๆ แล่นเข้าป่า มาเบิ่งนำกันกับแม่น้องเอมิลี่เลยจ้า ว่าสิได้บ่ มาผู้เดียวอีกตามเคยจ้า มา มา มาลุยนำกัน มาผู้เดียวก็เหลียวหน้าเหลียวหลังเนาะ เอาพี่เอาน้องนี่ล่ะเนาะเป็นหมู่อะ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง แม่น้องเอมิลี่ อันนี้แม่น้องเอมิลี่ก็สิจ่งไว้ จ่งไว้ก่อนจ้ะ เฮาก็เอาตั้งแต่ดอกอันใหญ่ๆ แหน่จักหน่อยเนาะ พอเฮาเอาไปขายจ้ะ ใช่หมดเลย มีแต่ดอกงามๆ เมื่อวานนี่ไปป่าดอกเฒ่าโพด ไปเอาบ่ทันเพิ่น เพิ่นเฒ่าก่อน อันนี้มาจอบเบิ่งหลายมื้อแล้วจ้ะ นี่ดอกพออ่อนๆ พอแซ่บๆ เลยจ้ะ แต่น้ำหนักก็สิบ่ได้หลายดอก น้ำหนักก็สิบ่หนักเนาะ เพราะเพิ่นดอกน้อย แต่ว่าก็ดอกอ่อนๆ จั่งขายดีจ้ะ เบิ่งดูพี่น้อง มาเจอของดีอีกแล้วจ้ะ โอ้ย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  ดอกงามๆ ใหม่ๆ เลยจ้ะ โอ้ย งามคัก มาลุ้นอีกจ้ะว่าสิได้อีกบ่ อะไรเนี่ย มาเจออะไรจ้าพี่น้องจ๋า มาเจอเห็ดผึ้งหวาน แดงๆ อุ๊ย นี่ได้ดอกอีกดอกหนึ่ง สองดอกพี่น้อง เอา คือออกยามนี่ ตาฮัก ตาฮัก มีดก็บ่ได้เอามา ตาย ตาฮักบ่พี่น้อง สองดอกจุปุอยู่ เอาคือเก่า มาสร้างว่าแต่พี่น้อง เห็ดเผิ้งอีหยังยามนี่ เบิ่งพี่น้อง มีเห็ดเผิ้งอีหยังยามนี่จ้ะ เอ้า <laughs> เห็ดเผิ้งอีหยังเกิดยามนี่ สองดอกงามๆ อุ๊ย มันสั่งว่า เห็ดเผิ้งไหมพี่น้อง สั่งว่าเห็ดเผิ้งออกแต่มีอีกบ่ เบิ่งอีกจ้ะ ปาด มาดอกอ่อนดอกงามแต่พี่น้อง เบิ่งขาเพิ่น ไปตัดขาบ้านดอกบ่ทันแล้วจ้ะ 4 โมงมันมืด <laughs> มืด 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 ฟ้าวจกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ฟ้าวจก ฟ้าวจก ดอกเพิ่นกำลังงาม โอ้ย จกอย่างเดียวจ้ะ เบิ่งดอกแม่ ดอกงามคัก เบิ่งนะพี่น้อง ดอกงามๆ กำลังขึ้น ว้า ดูพี่น้องเป็นแถวอยู่ เป็นแถว เป็นแถวเลยจ้ะ เบิ่ง เพิ่นเกิดเป็นแถว อย่างงามเลย ตัดขาบ่ทันดอกพี่น้องเอ้ย ย่านมืด <laughs> ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ดอกน้อยๆ นี่ก็ขายดีๆ เด้อพี่น้อง เพิ่นมักดอกน้อยๆ อ่อนๆ เนาะ บางเจ้าเพิ่นบ่มักดอกใหญ่ๆ บานๆ พี่น้องงาม ทันแสงตะเว็นบ่น้อ ผ่านไปแล้วกลุ่มน้อยหนึ่ง พี่น้องลงข้างใต้ เพิ่นสิมักอยู่หม่องเลิมๆ เนาะ หม่องเลิมๆ โขดหินพี่น้อง เพิ่นเกิด กำลังเกิดใหม่ๆ ก็หลายหลาย เกิดใหม่ๆ ตุอุติ สวยๆ จ้ะพี่น้อง งามหลาย เบิ่งขาอวบๆ ใหญ่ๆ เอาไปเป็นจุ่มเลยจ้ะ ตัดขาบ้านดีกว่า มืด โอ้ยเนาะ ตะเว็นก็สิตกดินพี่น้องเอ้ย เห็ดก็มาพ้อเห็ด เบิ่งเลยพี่น้อง เห็ดเผิ่งหลงยาม เห็ดเผิ่งหลงยาม โอ้ย อวบๆ งามคักจ้า ได้บักหลายดอกหนึ่งมื้อนี้ มาเก็บดอกไม้กันจ้า บ่ตัดขาเลยพี่น้อง ปานดอกไม้เพิ่นก็ได้ งามคัก สีก็สวยเบิ่งพี่น้อง อย่างงามเลย หยุมอย่างเดียว <laughs> แม่น้องเอมิลี่หยุมอย่างเดียว ตัดขาบ่ทันแล้ว สิมืด ป๊าด พี่น้อง เบิ่งเพิ่นกำลังขึ้นแล้วจ้ะ มันกำลังขึ้นตะเปาะตะแปะน้อยๆ พุ้นน่ะ หลายคักพี่น้อง หลายจ้ะ โอ้ย จักสี่ห้ามื้อ จั่งสิมาเอา ติสิทันหมู่อีกบ่ <laughs> โอ้ย ดอกส่ำนี้ล่ะผัดแซ่บๆ ดอกส่ำนี้ก็พอเอาได้จ้ะ ส่ำนี้ก็พอเอาได้อยู่นี่ เพิ่นยังบ่ได้น้ำหนัก โอ้ย มันจะดอกงามๆ พองามๆ ตุอุติอิเลย มื้อรุ่นยังสิมาเอา มีอีกสักกลุ่มไหม โอ้ย พุ้นน่ะ ทันบ่เนาะ ตะเว็นเอ้ย ก็อย่าฟ้าวลงหลาย อย่าฟ้าวลงหลาย ตะเว็นเอ้ย ให้แม่น้องเอมิลี่ได้เห็ดแหน่ หยุมแล้ว เริ่มจะหยุม เอาไปเลือกเอา นี่จ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งที่เก็บมาหว่างหนึ่งล่ะจ้ะ เบิ่งมีตั้งแต่ดอกเป็นตาฮักตาฮัก ดอกเพิ่น ดอกยังอ่อนๆ ใหม่ๆ อยู่จ้ะ คือสิแม่นเห็ดเผิ้งรุ่นสุดท้ายปิดท้ายเนาะ เบิ่งดอกงามงาม ได้แกงหนึ่งพอดีพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน ขาสีชมพูงามๆ เลยจ้ะ อ่อนซ้อนคัก แกงใส่ผักขาหอมๆ เนาะพี่น้อง ผักขาผักอีตู่ โอ้ มื้ออื่นสิไปหาซื้อผักขาก่อน มื้ออื่นเอามาแกงสู่พี่สู่น้องกิน คลิปนี้ก็แม่น้องเอมิลี่ก็จบแค่นี้ละจ้า เบิ่งสงสัยอันนี้ ฮอยอันใดกระรอกแทะเนาะ ฮอยกระรอกแทะกันแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็สิแม่นกวางป่ากัด กระรอกแทะก็บ่รู้คือกัน สิแม่นสนิกเกนก็บ่รู้ หอยทาก คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กับแม่น้องเอมิลี่ ในป่าเห็ดอีกตามเคยจ้ะ